สวัสดีครับ วันนี้ผม กับช่องนัททีวีนะครับผมวันนี้ก็มาเกี่ยวกับ วันนี้เกี่ยวกับอาหารของหวานนิดนึงนะครับก็วันนี้ผมซื้อมา แบบ ฟันโอครบประมาณ30 บาทนะครับผม นี่เลยก็วันนี้ผมซื้อฟันโอประมาณ5 บาท แล้วก็มี6รูปแบบนะครับผม ก็ เดี๋ยวก็ขอแนะนำเลยนะ ก็ เรียบร้อยแล้วผม ก็มาถึงหน้าที่เรานะครับผม ก็แนะนำเลย อันนี้คือฟันโอแบบรส คุกกี้แซนด์วิชสอดไส้ครีมรสนม เนาะก็ดู น้ำตาลก่อน ก็มี ไขมันทั้งหมดก็ประมาณ 60 10% เนาะ ไขมันอิ่มตัว 12% เนาะ แล้วก็มี โปรตีนมีแค่2 มิลลิเมตร น้ำตาลก็มี10 กรัมเนาะ ก็มาลองชิมกันเนาะ ว่ามันจะขนาดไหน อันนี้ต้องบอกได้เลยว่า คือรสเนี่ย มันจะออก น้ำตาลหน่อยเนาะน้ำตาลนิดนึง มันจะออกแบบว่าคือออกรส นมสดหน่อย แต่มันก็ โอเคอยู่ ต่อไปรสต่อไปนะ นี้รส คุกกี้สอดไส้ครีม หรือว่ารส คัสตาร์ดนี่เลย ลองชิมดู ว่ามันจะขนาดไหน อันนี้มันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง มันจะออกหวานหวานหน่อย หวานหวาน หวานมากอะประมาณรสเนี่ย มันเหมือนคล้ายๆรสสับปะรดหน่อย แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นรสสับปะรด เนาะ ต่อไปรสต่อไป รสนี้ แซนด์วิชสอดไส้ครีมช็อกโกแลต นี่เลย แล้วก็มาลองชิมดู ว่ามันจะขนาดไหน อันนี้คือมันจะมี น้ำตาลหน่อยเนาะ ก็แบบว่าคือมันจะออก หวานหวาน หวานหน่อย ก็ มีอะไรอะก็ อันนี้คือฟันโอช็อกโกแลตสอดไส้ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยกินนะ อันนี้คือ แบบว่ารสใหม่ อันนี้คือเขาโปรโมชั่นใหม่เนาะ อันนี้คือ มันจะเป็นแป้ง หน่อยเนาะแบบสอดไส้ แบบเป็นเนี่ย แบบเหมือนคล้ายๆรสนี้เลยที่ผมอยู่เนี่ย รสต่อไป คุกกี้อัน รสคุกกี้อันนี้ก็ไม่เคยกินเนาะไอฟันโอเนี่ย เรามาลองกินด้วยกัน โอ้หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย คือมันจะออกคุกกี้หน่อยนะแบบเป็นช็อกโกแลตหน่อย เนี่ยหน้าตามันจะคล้ายแบบเนี้ย นี้ก็ลองรสนี้เลย รสนี้ก่อนเลย ลองกินดู อันนี้คือไม่มีปัญหาเลย มันไม่แบบมันไม่มีรสอ่ะ อันนี้ฟังโอแบบ power คุกกี้รสช็อกโกแลต อันนี้คือมันจะไม่มีไส้ มันจะแบบเป็นช็อกโกแลตล้วนๆเนาะเนี่ย คือมันจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ย ก็โอเคนะครับผมก็สำหรับ ผม อัน ฟันโอที่ผมชอบรสไหนมากที่สุด ก็คือรสนี้เลย รสนี้กับ รสนี้เลย เนี่ยสองอย่างเนี่ย ผมชอบมาก ก็โอเคกันที่เรียบร้อยนะครับผมก็พูดในรายการก็ จากช่องนัททีวีนะก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ อย่าลืมที่บอกได้เลยนะ ว่าน้องๆหนูๆคนไหน อยากจะมากินฟันโออย่างเงี้ยอย่าไปควรกินนะ อย่าไปกินมากเลยเพราะว่ามันทำให้แบบว่า มันอาจจะเกิดเป็นโรคเบาหวานได้ แต่ว่าคืออย่ากินทุกวันเลย ก็ช่วงนี้ก็ออกกำลังกายแล้วกันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็จบ ในรายการกับช่องนัททีวีนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า